สมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายสมัชชาสมาคมชมรมทั่วประเทศร่วมกันจัดงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจให้แก่บุคคลองค์กรธุรกิจผู้บริหารแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงเพื่อนำไปสู่ความเจริญงอกงามของเศรษฐกิจโดยหวังสร้างให้เกิดองค์กรนักธุรกิจต้นแบบอันจะเป็นกรณีศึกษาแก่วงการธุรกิจต่อไปในอนาคตโดยบริษัท Risco Beauty and Health จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดยคุณธนพร ภูลผล กรรมการผู้จัดการ ได้ถูกคัดเลือกให้เข้ารับ 3 รางวัลใหญ่ คือรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่นปีที่ 10 ประจำปี 2568 หรือ Top Brand Award 2025 รางวัล Brand Top Award 2025 จากโครงการพัฒนาธุรกิจก้าวไกลสู่สากล และรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ Branding Award 2025 จากโครงการขับเคลื่อนพัฒนาธุรกิจค่ะ
ก็บริษัทดิสโกค่ะ Beauty and Health เนี่ยได้รับรางวัลเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ของเราเนี่ยก็ประกอบธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจในการผลิตของบริษัทดิสโกของเรานะคะ แล้วบริษัทดิสโกของเราเนี่ยตอนนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่จับมือกับอาจารย์นะคะ ของราชมงคลเนี่ยเข้ามาทำนวัตกรรมใหม่เพิ่มเติมค่ะ
ครับก็ในสำหรับส่วนของมหาลัยเองนะครับก็คือจะเป็นแหล่งรวบรวมในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆที่จะเอามาใช้ทางด้าน เครื่องสำอางทางด้านอาหารเสริมพวกนี้ครับแล้วทีนี้เราได้มีการที่นำนักศึกษาครับเข้ามาได้ฝึกงานกับทางบริษัทนะครับแล้วทีนี้นักศึกษาก็ได้สร้างเขาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ให้กับทางบริษัททีนี้ในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ได้มีการช่วย guideline ให้นักศึกษานะครับในเรื่องของแนะนำนวัตกรรมอะไรที่มันมีความแปลกใหม่ในท้องตลาดแล้วก็ในเรื่องของทั้งความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของทางด้านประสิทธิภาพของตัว product ให้กับทางบริษัทครับแล้วก็มีความดีใจนะครับยินดีกับทางบริษัทด้วยที่ได้รับรางวัลนี้โอ้ความจริงของเราถือว่าเป็น world class ได้เลยนะครับในฐานะของอาจารย์เองเนี่ยความจริงเนี่ยเราได้มีการ ทำวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นตัว product เนี่ยเราได้มีการไปประกวดที่ต่างประเทศด้วยซึ่งการไปต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ไปเองนะครับเราไปกับหน่วยงานวช.ครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งเราไปกับทางวช.เนี่ยซึ่งเราก็ได้ไปรับรางวัลเขาเรียกว่ารางวัลนวัตกรรมจากต่างประเทศมาเราได้เหรียญทองมานะครับ
คือตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านวัตกรรมที่อาจารย์ได้รับมาค่ะ ทางบริษัทเรายังไม่ได้มีการโปรโมทแต่ว่าเริ่มจะโปรโมทในปีหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าและคู่ค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทริชโกเสมอมาค่ะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการผลิตอาหารเสริม เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่ 500 ชิ้นนะคะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะคะ เป็นเพจบริษัท รับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์สินค้าบริษัท Risco Beauty and Health จำกัดนะคะ
Feedback ของทางโรงงานตอนนี้ใช่ไหมคะ ยอดขาย พุ่งมาเลย ตั้งแต่มีอาจารย์เข้ามาทำนวัตกรรมด้วย เพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยได้รับทั้งหมด 2 เหรียญใช่ไหมคะมีของมาเลเซีย
ใช่ครับ
แล้วก็
ที่จีนเซี่ยงไฮ้
ที่จีนเซี่ยงไฮ้ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไปทำการตลาดที่ลาว แต่ตอนนี้ค่ะเราทำนวัตกรรมมาเนี่ยก็ที่ไปประกวดที่ของมาเลเซียก็ได้รับเหรียญทอง นะคะ แล้วก็ของจีนก็จะเป็นนาโน
ครับเป็นเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางด้วยครับไม่
ใช่ค่ะ
ได้เฉพาะเรื่องของอาหารเสริมอย่างเดียวเราจะเป็นฉีกลายมาเรื่องของเครื่องสำอางด้วย
อาหารเสริมเดียว ใช่ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็ ช่วงตอนนี้ใช่ไหม ก็มาดีนะคะ เทรนด์เครื่องเทรนด์อาหารเสริม ก็ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่มาดีเนี่ยจะเป็นตัวผงชงดื่ม อันเนี้ยมาดีเลย แล้วก็ลองมาเนี่ยจะเป็นตัว ควบคุมน้ำหนักเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวอาหารเสริม softgel ค่ะ ที่เป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมาดีเลย ของเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาหักหมื่น เริ่มต้นอยู่ที่ 500 ชิ้นนะคะ อยู่ที่ 49,999 บาท 50,000 มีเงินทอน แล้วก็ของเราเนี่ยจะฟรีออกแบบให้ ถ้าท่านใดไม่กังวลใจบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจเลย เริ่มต้นอยู่ที่ 500 ก็สามารถ ทำได้แล้ว ของเราปิดจบได้ที่โรงงานบริษัทดิสโกได้เลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยมี อะไรนะสตูดิโอแล้วก็มีบริการไลฟ์ให้ด้วย
ช่องทางก็เมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะคะ จะเป็นเพจบริษัทนะคะ เป็นรับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์สินค้าของบริษัท Risco Beauty and Health นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ